วันนี้เราจะทำการดูนะครับหูฟังรุ่นใหม่จากค่าย Mibro นะครับเป็นรุ่นแรกนะครับที่ทาง Mibro เนี่ยทำออกมานะดีไซน์นะครับที่เขาออกแบบมาเนี่ยให้เราใส่สบายนะนี่นะครับต้องการแบบปฏิเสธสายกดค้างเลยครับปึ๊บ เรียบร้อยครับคือเสียงมันจะมาทั้งหมดเลยนะครับถือได้ว่าแบบเป็นหูฟังที่แบบ driver ของเขาเนี่ยโอเคเลยนะเพราะว่าขนาด driver ของเขาเนี่ยอยู่ที่13มิลนะครับฟังชัดนะครับเรื่องของการฟังเพลงการเล่นเกมดูหนังต่างเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยนะครับ สวัสดีครับผมอู Thai Superphone ครับวันนี้เราจะทำการดูนะครับหูฟังรุ่นใหม่จากค่าย Mibro นะครับนั่นคือเจ้าตัวนี้เลย Mibro EarBuds S1 นั่นเองเย้ โดยเจ้าตัวนี้นะครับถือได้ว่าเป็นรุ่นแรกนะครับที่ทาง Mibro เนี่ยทำออกมานะปกติเจ้า Mibro เนี่ยเขาจะทำเป็นพวกนาฬิกาใช่ไหมครับมีทั้งรุ่น Mibro X1 นะครับ A1 Mibro Lite พวกนี้นะครับแล้วตัวนี้เนี่ยเขาทำออกมาเป็นตัวแรกเลยที่ทำหูฟังออกมาให้เราได้ใช้งานกันนะครับเอาละครับเดี๋ยวเรามาดูกันดีกว่าว่าเจ้าตัว Mibro EarBuds S1 ตัวนี้เนี่ยจะมีฟังก์ชันรูปร่างหน้าตาการใช้งานจะเป็นยังไงไปดูพร้อมกันเลยครับ สำหรับเจ้าตัว Mibro EarBuds S1 ตัวนี้นะก็มาด้วยกันทั้งหมด2สีนะครับก็จะมีสีขาวกับสีดำนะครับผมอันนี้ก็จะเป็นรูปร่างหน้าตาของตัวกล่องนะสำหรับเรื่องสีนะครับเราต้องดูที่ด้านหลังตรงนี้นะครับนี่เห็นไหมถึงแม้จะเป็นรูปสีดำนะครับแต่ว่าตัวเครื่องเขาจะเป็นสีขาวนะเขาก็จะบอกเรื่องคุณสมบัตินะครับด้านหลังเนี่ยว่าเป็นชื่อรุ่นโมเดลอะไรนะครับก็คือ XPE J003 Bluetooth จะเป็นเวอร์ชัน 5.0 นะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยมีแบตเตอรี่อยู่ที่600มิลลิแอมป์นะครับด้านข้างนะครับเขาก็จะบอกเรื่องสเปคนะครับว่าสามารถใช้งานได้อย่างยาวนานก็คือเจ้าตัวนี้เนี่ยสามารถฟังต่อเนื่องได้ประมาณ 5-6 ชั่วโมงนะครับแล้วก็สามารถใช้เคสเนี่ยในการชาร์จซ้ำเนี่ยได้ประมาณ 5-6 ครั้งนะครับก็คือใช้ได้รวมเนี่ยประมาณ 30-35 ชั่วโมงเลยนะครับแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเขาบอกว่าเป็น HD Sound นะครับหูฟังเนี่ยเขาดีไซน์มาให้ออกแบบแบบสบายๆนะแล้วก็กันน้ำระดับ IPX5 ด้วยนะครับผมนี่นะครับแล้วก็ด้านข้างอีกฝั่งหนึ่งก็จะเป็นโลโก้ Mibro นะครับโอเคเรามาแกะดูข้างในกันเลยดีกว่าว่ามีหน้าตาแล้วก็มีอะไรให้เราบ้างนะครับปึ๊บเปิดมาก็จะเจอตัวนี้นะครับ นี่นะครับผมก็จะเจอตัว หูฟังของเรานะครับอันนี้ก็จะเป็นสีขาวนะครับวิธีการสไลด์เปิดก็จะเป็นประมาณนี้นะครับเห็นไหม แล้วก็ด้านหลังนี่ก็จะมีเรื่องของชื่อรุ่นอะไรพวกนี้นะครับอยู่ที่ ฝาหลังตรงนี้นะครับสไลด์ปุ๊บนี่นะครับ มีไฟนะครับสถานะอยู่ที่ด้านข้างตรงนี้นะครับ4จุดแล้วก็จะมีพอร์ตชาร์จ Type C นะครับอยู่ที่ด้านหลังตรงนี้นั่นเองนะครับ นี่ฮะขนาดก็ประมาณนี้นะครับผมเรามาดูต่อว่าในกล่องมีอะไรให้เราอีกนะครับปึ๊บเปิดมานะครับก็จะมี สายชาร์จนะครับ1อันให้เรานะครับเป็นสายชาร์จแบบ Type C นะครับผมแล้วก็ อันนี้ก็จะเป็นคู่มือนะครับการใช้งานก็จะมีทั้งภาษาจีนกับภาษาอังกฤษนะครับที่อยู่ด้านหลังนี้นั่นเองนะในคู่มือนะครับส่วนที่สำคัญนะเขาก็จะบอกไว้นะครับว่าเปอร์เซ็นต์แบตนะครับมันจะโชว์นะครับ100คือ4จุดนะครับ 75% ก็เหลือ3จุดนะครับ 50% เหลือครึ่งนึงเนี่ยก็เหลือ2จุดนะครับแล้ว 25% ก็คือเหลือ1จุด 0ก็คือหมดเลยนะครับประมาณนี้นะ หลักๆนะแล้วก็หูฟังตัวนี้เนี่ยก็จะเป็นระบบแบบทัชสกรีนแล้วนะครับก็สัมผัสได้ค่อนข้างจะรวดเร็วเลยนะเดี๋ยวผมจะสัมผัสให้เพื่อนๆดูอีกทีนึงนะครับต่อมานะครับเราดูที่ตัวผลิตภัณฑ์กันเลยดีกว่านะครับอันนี้ก็เป็นรูปร่างหน้าตานะครับของเจ้าตัว Mibro นะครับ EarBuds S1 นะครับก็ดีไซน์ค่อนข้างที่จะสวยงามนะครับฝาเนี่ยคือดีไซน์เจ๋งมากนะคือมันใช้การสไลด์นะครับไม่ต้องมานั่งเปิดปิดนะครับอันนี้ก็ถือได้ว่าโอเคนะแล้วก็วัสดุก็โอเคนะครับเนี่ยปึ๊บแข็งแรงดีนะครับ เขย่าก็ไม่หล่นไม่หลุดง่ายนะครับผมโอเคประมาณนี้นะเวลาที่เราปิดเคสเข้าไปนะครับแบบนี้เนาะมันก็จะมีไฟโชว์ด้วยนะครับเพื่อนๆเห็นไหมเนี่ย ก็จะเหลือประมาณ 75% ประมาณนี้นะครับ เวลาที่เราออกมานะครับก็สามารถที่จะดึงออกมานะครับค่อนข้างที่จะง่ายนะเพราะว่าตัวก้านของเขาเนี่ยมันยาวอยู่นะครับเนี่ยเราก็ใส่เข้าไปเลยปึ๊บแบบนี้นะครับแค่นี้เนี่ยก็พร้อมที่จะ ทำการ pair แล้วนะเรามาดูกันว่าหูฟังตัวนี้เนี่ยมีอะไรบ้างนะครับก็หลักๆแล้วนะครับจะมีเรื่องของตัวทัชสกรีนนะครับอยู่ที่ด้านบนตรงนี้นะครับเนี่ยตรงสีเงินๆตรงนี้เลยนะครับทั้งสองฝั่งเลยสามารถทัชได้หมดเลยแล้วก็มีไฟนะครับโชว์สถานะนะครับอยู่ที่ด้านล่างตรงนี้ด้วยนั่นเองนะครับ โอเคแล้วก็ตัวนี้เนี่ยเป็นรูปแบบแบบคล้ายๆ Half in Ear นะครับก็จะมีตัว จุกนะครับหูฟังเป็นแบบพลาสติกแบบนี้นะครับไม่ต้องใส่จุกยางอะไรเลยนะคือมันเหมาะกับคนที่แบบไม่ชอบการที่แบบฟังหูฟังแล้วแบบอึดอัดแบบจุกใส่จุกนานๆแล้วเจ็บอะไรอย่างเงี้ยนะครับใช้ตัวนี้แบบนี้ได้เลยนะครับในเรื่องของการใช้งานนะครับถ้าสมมุติว่าเราออกกำลังกายเราใส่ออกกำลังกาย มันไม่หลุดนะครับเพราะว่าการออกแบบของเขาเนี่ยมาค่อนข้างจะดีนะด้วยหูฟังที่ก้านยาวนะครับทำให้เวลาที่มันใส่ลงไปในล็อกตรงนี้แล้วมันรู้สึกแบบแน่นขึ้นนะแล้วก็การดีไซน์ไอ้ตรงร่องตัวนี้ครับเนี่ยมันทำให้เวลาที่ใส่เข้าไปในรูหูแล้วเนี่ยรู้สึกแบบมันกระชับแต่ว่าไม่เจ็บนะอันนี้ถือว่าโอเคเลยนะอันนี้ก็คือในเรื่องของการใส่นะฮะประมาณนี้ในส่วนของตัวไมโครโฟนนะครับก็มีข้างละ2นะครับก็คือตรงนี้นะครับ1อันแล้วก็ข้างหลังนี้อีก1อันนะครับ2ข้างก็จะเป็น4ตัวนั่นเองนะครับก็เป็นระบบ ENC นะครับในการตัดเสียงรบกวนนะจากเท่าที่ผมทดลองใช้นะครับก็สามารถที่จะใช้งานการคุยนะผ่าน LINE Facebook หรือว่าจะเป็นการโทรศัพท์ธรรมดาเนี่ยได้ค่อนข้างที่จะดีเลยนะครับแต่ว่าเรื่องการตัดเสียงรบกวนเนี่ยก็จะอยู่ในระดับกลางๆนะครับไม่ได้ตัดเสียงแบบหายเงียบกริบอะไรแบบนี้นะครับอันนี้ก็ตามราคาของหูฟังแล้วกันเนาะแต่ว่าตัวเนี้ยเท่าที่ผมลองฟังนะครับจุดเด่นของเขาคือเรื่องของเสียงครับคือเสียงเขานะครับค่อนข้างจะฟังได้แบบมันนะครับแล้วก็ฟังได้แบบทุกแนวเพลงนะอันนี้ก็ถือได้ว่าโอเคนะครับแต่ว่าอาจจะไม่เหมาะกับคนที่แบบชอบเบสหนักๆแน่นๆอะไรนะครับตัวนี้เนี่ยเบสจะอยู่แบบกลางๆเนาะโอเคแต่ว่าเรื่องของเสียงเนี่ยความดังหรือว่าการที่เราฟังเพลงแบบหลายๆอย่างทั่วๆไปนะครับอันนี้คือฟังได้ดีเลยนะครับต่อมานะครับเรามาทำการเชื่อมต่อกันเลยดีกว่านะครับอันนี้เดี๋ยวผมทดสอบกับมือถือ iPhone นะครับผมก็เอาตัวหูฟังออกมานะครับแบบนี้เลยปึ๊บ ก็จะเจอนี่ครับ Mibro S1 นะฮะเราก็กดเชื่อมต่อได้เลยนะครับที่หูฟังนะครับก็จะมีนะฮะข้างซ้ายข้างขวาบอกเรานะครับอันนี้ก็เป็นข้างซ้ายนี่ก็ข้างขวา เรียบร้อยแล้วครับ พอใส่ปุ๊บนะครับตรงนี้ก็ขึ้นว่าเชื่อมต่ออยู่นะครับแล้วเดี๋ยวผมไปที่ตัว Spotify นะครับ เดี๋ยวเราลองดูอันนี้ ในส่วนของการควบคุมนะครับทำได้อย่างง่ายๆนะครับเดี๋ยวผมมาสอนเลยก็คือถ้าสมมติว่าเราแตะ1ครั้งที่หูฟังข้างขวานะครับ จะเป็นการเพิ่มเสียงครับผมเห็นไหมเพื่อนๆเห็นไหมปึ๊บเพิ่มเสียงแตะข้างซ้ายลดเสียงนะครับปึ๊บ ปึ๊บเห็นไหมฮะปึ๊บ นี่เห็นปะโอเคประมาณนี้นะแล้วเกิดเพื่อนๆต้องการที่จะให้ตัวเพลงมันเล่นนะครับกดได้ทั้งซ้ายทั้งขวาเลยนะผมกดข้างขวานะครับ2ทีตึ๊ดตึ๊ด นี่เล่นแล้วนะครับคือข้างขวาข้างซ้ายเนี่ยเหมือนกันนะครับ เนี่ยเล่นหยุดนะเล่นหยุด เล่น หยุด ประมาณนี้นะครับก็สามารถที่จะกดใช้งานง่ายๆนะผมเอามาให้ดูตรงนี้อีกทีหนึ่งนี่นะครับกดตึ๊ดตึ๊ด2ที ตึ๊ดตึ๊ดหยุดนะครับก็คือข้างซ้ายข้างขวาเหมือนกันถ้าเราต้องการเลื่อนเพลงไปข้างหน้านะครับกดข้างขวาค้างไว้3วิ เลื่อนเพลงไปข้างหน้าแล้วนะครับ แล้วคราวนี้ต้องการที่จะย้อนกลับก็เอาข้างซ้ายครับกด ประมาณนี้ก็คือถ้าเรากดสมมุติว่าเราต้องการกดย้อนกลับครับมันจะเริ่มกลับมาที่ 0.0 ก่อนนะแล้วถ้าเกิดเรากดภายใน 0.01 วิที่เพลงมันเล่นเนี่ยมันถึงจะย้อนกลับไปเพลงก่อนหน้าให้เรานะครับอันนี้ก็เป็นเหมือนกันทุกยี่ห้อเนาะแต่ถ้าเกิดเรากด3ครั้งนะครับทั้งข้างซ้ายหรือข้างขวานะครับก็จะเป็นการเรียกพวก Siri หรือว่า Google Assistant นะครับ นี่ขึ้นมาแล้วอันนี้เป็น Siri นะครับผมประมาณนี้เลยนี่ฮะแล้วก็แตะ1ครั้งให้เห็นชัดๆนะครับว่าเพิ่มเสียงนี่นะเพิ่มเสียงแล้วปึ๊บปึ๊บไปเรื่อยๆนะครับถ้าข้างซ้ายก็จะเป็นการลดเสียงนะครับปึ๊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 บแบบนี้ เนี่ยโอเคเนาะประมาณนี้นะครับสำหรับการสัมผัสนะคราวนี้ในส่วนของการรับสายวางสายนะครับเดี๋ยวผมจะโทรเข้ามาให้ดูนะครับนี่นะครับถ้าเกิดเราทำการโทรเข้ามานะครับถ้าเราต้องการรับสายนะฮะเราก็กดที่ตัวหูฟังนะครับด้านขวาหรือด้านซ้ายก็ได้นะครับ2ครั้งนะครับ นี่นะครับรับสายแล้วคราวนี้เราต้องการวางสายก็กดตึ๊ดตึ๊ด ทั้งด้านซ้ายด้านขวาเหมือนกันนะเดี๋ยวผมจะโทรอีกรอบนึงนะครับถ้าเราต้องการปฏิเสธสายนะครับก็ให้เรากดค้างเอาไว้นะครับได้ทั้งสองฝั่งเหมือนกันนะอันนี้ผมลองข้างขวาให้ดูนี่นะครับต้องการแบบปฏิเสธสายกดค้างเลยครับปึ๊บ เรียบร้อยครับประมาณนี้นะครับโอเคอันนี้ก็เป็นการควบคุมนะครับการสัมผัสต่างๆของเจ้าตัวหูฟัง Mibro S1 ตัวนี้นะตัวการสัมผัสของเขาเนี่ยทำได้ง่ายมากๆเลยนะครับจากที่เราทดสอบไปให้ดูเนาะเพราะว่าตัวหน้าสัมผัสของเขาเนี่ยดีไซน์ออกมาให้สามารถที่จะใช้งานง่ายนะครับแป้นเนี่ยสัมผัสคือแบบใหญ่ดีนะครับแล้วก็ดีไซน์ออกมาค่อนข้างที่จะสวยเลย สำหรับเจ้าตัวนี้นะครับก็กันน้ำในระดับ IPX5 นะครับจากที่ผมทดสอบให้ดูนะครับก็สามารถกันน้ำได้จริงนะครับแล้วก็นำหูฟังเนี่ยกลับมาใช้งานได้ตามปกติเลยนะครับใครที่จะเอาหูฟังเนี่ยไปใส่ออกกำลังกายนะครับเวลาวิ่งเยอะๆแล้วเนี่ยเหงื่อมันออกมานะครับโดนหูฟังเนี่ยก็ไม่ต้องกังวลอะไรเลยนะครับหรือแม้กระทั่งเวลาที่เราแบบเฮ้ยอยู่ฝนตกกระทันหันอย่างเงี้ยนะครับเราก็สามารถที่จะให้หูฟังตัวนี้โดนน้ำฝนได้นะครับแล้วก็พอถึงที่แบบร่มๆแล้วเราก็รีบเช็ดอะไรแบบนี้ก็ไม่น่าจะมีปัญหาสำหรับหูฟังตัวนี้นั่นเองนะครับในส่วนเรื่องเสียงนะครับอันนี้ผมจะพูดในส่วนของความชอบหรือว่าเวลาที่ผมฟังส่วนตัวนะครับก็ นี่นะครับลองฟังดูคือหูฟังตัวนี้อันดับแรกเลยที่ชอบนะครับก็คือเรื่องของเสียงนะครับคือเราเปิดแค่ ประมาณเนี้ย 50-60% นะครับคือเสียงมันจะมาทั้งหมดเลยนะครับถือได้ว่าแบบเป็นหูฟังที่แบบ driver ของเขาเนี่ยโอเคเลยนะเพราะว่าขนาด driver ของเขาเนี่ยอยู่ที่13มิลนะครับทำให้เรื่องของความดังอะไรต่างๆเนี่ยเขาทำออกมาได้ค่อนข้างดีนะถามผมนะจากที่ผมได้ลองใช้งานนะครับแล้วก็ฟังเพลงเนี่ยมาแบบอาทิตย์กว่าแล้วเนาะก่อนที่จะมารีวิวตัวเนี้ยก็ส่วนมากนะครับผมชอบเพราะว่าอะไรหนึ่งก็คือเรื่องของการฟังเพลงเนี่ยสามารถฟังได้แบบหลายแนวเพลงเลยนะครับแล้วก็ที่สำคัญเนี่ยเสียงเครื่องดนตรีเนี่ยมันมาค่อนข้างที่จะครบเลยนะแล้วก็เรื่องของ volume เนี่ยเราไม่จำเป็นต้องเปิดแบบสุดเลยนะครับเหมือนหูฟังตัวอื่นเนี่ยเราเปิดแค่ประมาณ 60-70% เนี่ยเฮ้ยมันได้เรื่องอรรถรสเรื่องของเสียงมาแบบครบครันเลยก็ว่าได้นะครับแต่สำหรับใครที่แบบเน้นเบสหนักๆลูกใหญ่ๆลึกๆเนี่ยตัวนี้อาจจะแบบไม่ใช่แนวเท่าไหร่นะครับมันจะเน้นแบบฟังเพลงสบายๆนะครับจังหวะเคาะเบาๆอะไรเงี้ยผมว่าเฮ้ยตัวนี้แหละแจ่มดีนะครับเรื่องแนวเสียงเนี่ยก็แล้วแต่ว่าใครที่ฟังแล้วชอบประมาณไหนอะไรยังไงนะครับนี่ก็เป็นความชอบส่วนตัวนะอันนี้ก็เป็นตัวอย่าง Netflix นะครับผมอันนี้ผมลองฟังดูนะครับเดี๋ยวรอดูจังหวะเขาพูดนะว่า ปากเนี่ยตรงไหม โอเคครับเรื่องของเสียงพูดนะครับปากกับตัวเสียงเนี่ยผมว่า ไม่ delay เลยนะครับ อันนี้คือโอเคเลยนะค่อนข้างที่จะตรงเลยนะถึงแม้จะไม่มี game mode หรือว่าอะไรนะครับก็ไม่ต้องกังวลเลยนะครับสำหรับเรื่องของการดูหนังตัวนี้นะครับเราสามารถที่จะดูได้อย่างแบบ ไม่ delay เลยอ่ะ เพราะว่าด้วยบลูทูธของเขาเนี่ยเป็นเวอร์ชัน 5.3 ด้วยนะครับทำให้การเชื่อมต่อการใช้งานต่างเนี่ยทำได้อย่าง smooth แล้วก็ไหลลื่นที่สำคัญคือ delay น้อยมากๆนะ เราจะมาทดสอบนะครับว่าการรับสัญญาณเนี่ยของเจ้าตัวหูฟังบลูทูธตัวนี้เนี่ยระยะทางมันเป็นยังไงกันบ้างนะครับนี่ก็ผมโทรเข้ากับตัว iPhone ตัวนี้แล้วนะแล้วก็เดี๋ยวผมจะเปิดตัวโฟนนะครับอันนี้ไว้แล้วผมจะเดินออกไปนอกบ้านนะครับ ฮัลโหล 1 2 3
ครับ ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10นะครับอันนี้ก็ปิดประตูนะครับ เห็นไหมอยู่ข้างนอกแล้วนะ โอเคผมก็เดินมานะครับ ฮัลโหล1 2 3 4 5 6 7 8 9 10เสียงที่ได้ยินเป็นยังไงบ้างนะครับนี่ก็ มีเสียงนกร้องไม่รู้ได้ยินหรือเปล่านะครับ แล้วก็เนี่ยระยะทางก็ประมาณนี้เดี๋ยวผมจะเดิน test นะครับ1 2 3นี้เป็นเสียงที่ได้จากหูฟังนะครับ earbuds S1 จาก Mibro นะครับ อันนี้ให้ดูระยะทางนะครับไม่แน่ใจเห็นผมบอก ไปกับตัวโทรศัพท์สัญญาณชัดเจนไหมนะครับโอเค
เสียงที่ได้ก็จะเป็นประมาณนี้นะครับในการที่เราใช้งานการคุยโทรศัพท์นะครับเสียงของไมโครโฟนดูดออกมาพูดเนี่ยก็คืออีกฝั่งหนึ่งได้ยินชัดเจนสบายๆเลยนะรวมถึงระยะทางเนี่ยก็ทำได้ค่อนข้างจะดีนะครับอันนี้ก็เดินออกไปนอกบ้านนะมีกระจกนะครับกั้นไว้นะครับกันสัญญาณ1อันแล้วก็เดินไปสุดทางที่เราจะเดินได้ก็ถือได้ว่าระยะทางเนี่ยมันโอเคนะครับแต่เวลาเราใช้จริงนะครับเราเอามือถืออยู่ในกระเป๋าหรือว่าเราเดินแค่ภายในห้องทำงานอะไรเงี้ยผมว่ามันยิ่งชัดเจนแล้วก็ฟังได้อย่างสบายๆไม่มีปัญหาเลยครับ ต่อมานะครับก็จะมาทดสอบการเล่นเกมนะครับผมวันนี้ก็เป็นเกม Call of Duty นะ เนี่ยได้ยินเสียงฝีเท้านะครับชัดเจนเลยเสียงปืน นี่แน่ คราวนี้นะครับเดี๋ยวเราจะมาเล่นเกมนะครับบน Android ดูบ้างนะครับว่าการเล่นเกมเนี่ยมัน delay หรือว่าไม่ delay ยังไงนะครับเพราะว่าตอนนี้เนี่ยเราทดสอบกับมือถือ iPhone แล้วเนี่ยคือมันไม่ delay เลยก็ว่าได้นะครับคือแบบ delay นิดเดียวจริงๆนะส่วนตัวผมเนี่ยคือแบบฟังไม่ออกว่ามัน delay เอางี้ดีกว่าเนาะสามารถดู Netflix นะครับเล่นเกมอะไรคือสบายบน iPhone เนี่ยไม่ต้องเปิด Gaming Mode ก็เล่นได้สบายๆนะครับ คราวนี้นะครับผมก็จะมาย้ายนะครับการเชื่อมต่อจากตัว iPhone เข้ากับตัว Android ของเรานะครับถ้าเพื่อนๆนะครับจะทำการย้ายนะครับหรือว่าแบบจะมาเชื่อมต่อกับอุปกรณ์ใหม่นะครับตัวหูฟังตัวนี้นะครับมันจะไม่มีวิธีการรีเซ็ตอะไรทั้งสิ้นนะครับคือให้คิดง่ายๆถ้าสมมติว่า เรานะครับอยู่ห่างไกลนะครับจากตัวมือถือเครื่องเดิมนะครับผมติ๊กต่างว่าเนี่ยตอนนี้ผมแบบเดินออกไปจากมือถือเครื่องเดิมและไม่ได้อยู่ใกล้มือถือเครื่องเดิมหรือว่ามือถือเครื่องเดิมหายไปสมมตินะก็คือมันจะไม่เจอบลูทูธเนาะผมติ๊กต่างว่าเป็นปิดบลูทูธแบบนี้ไปนะครับคราวนี้เนี่ย เราก็มากดค้นหานะครับที่ตัวมือถือเครื่องใหม่ มันจะทำการเปิดนะครับการเชื่อมต่อให้เราอัตโนมัติแบบนี้คือไม่ต้องกดรีเซ็ตเลยครับก็กดเชื่อมต่อไปเลย จับคู่ แค่นี้นะครับก็ใช้งานได้แล้วแล้วคราวนี้สมมุติว่ามาอยู่ใกล้เครื่องเดิมอ่ะมันจะเจอไหมนะฮะมันจะมีปัญหาไหมเห็นไหมมันจะขึ้นว่าไม่ได้เชื่อมต่ออยู่นั่นเองนะครับวิธีการที่จะรีเซ็ตหรือว่าเปลี่ยนเครื่องใหม่นะครับทำได้ง่ายๆคือปิดบลูทูธเครื่องเก่านะครับแล้วก็เชื่อมต่อเครื่องใหม่ได้เลยอันนี้คือง่ายเลยนะครับก็สามารถที่จะใช้งานแบบนี้นะครับในการที่จะรีเซ็ตนะครับต่างๆได้เลยนะครับต่อมานะครับก็เป็นมือถือ Android นะครับเดี๋ยวผมจะลองให้ดูนะครับ โอเคไหม อันนี้ก็ไม่รู้สึก delay นะครับ ใช้ได้ใช้ได้เดี๋ยวเพื่อนๆลองฟังดูนะ โอเคนี่นะครับผมซูมเข้าไปฟึบ โอเคไหม เนี่ยคือผมว่ามัน นิดเดียวนะครับไม่ค่อยแบบเฮ้ยโอ้โหเพื่อน อย่ามาทำอะไรตรงนี้สิโอ้โหโดนลุมฮะ โดนต่อย <laughs> ตายเลยนะครับ โอเคนะครับเดี๋ยวผมลอง ไปฆ่ามันบ้างนะครับมาฆ่าเราอ่ะ เรายังไม่ทันทำอะไรเลยอ่ะ ครับแล้วก็มาสรุปนะครับจุดเด่นของตัว Mibro นะครับ EarBuds S1 ตัวนี้กันดีกว่านะครับอันดับแรกเลยนะที่ผมถูกใจเลยก็คือเรื่องของดีไซน์นะครับที่เขาออกแบบมาเนี่ยให้เราใส่สบายนะโดยส่วนตัวนั้นเนี่ยผมไม่ค่อยชอบหูฟังที่แบบมีจุกอยู่แล้วนะครับแล้วก็ถ้าเป็นหูฟังลักษณะแบบนี้เนี่ยบางทีเนี่ยมันก็ค่อยไม่ค่อยได้ยินเสียงอะไรนะครับแต่เขาเนี่ยดีไซน์ออกมานะครับให้ใส่สบายแล้วนะยังไม่พอนะครับมันยังทำออกมาเสียงเนี่ยค่อนข้างจะดังแล้วก็ฟังชัดนะครับเรื่องของการฟังเพลงการเล่นเกมดูหนังต่างเนี่ยทำออกมาได้ดีเลยนะครับถึงแม้จะไม่มีโหมด gaming mode นะครับก็สามารถเล่นได้อย่างไม่ delay นะครับหรือว่า delay นิดเดียวจริงๆนะจากที่ผมทดสอบทั้ง iPhone แล้วก็ Android นะครับอันนี้ก็ถือได้ว่า เป็นหูฟังที่แบบตอบโจทย์นะครับการใช้งานทั่วๆไปได้เป็นอย่างดีเลยนะรวมถึงเรื่องของการคุยสนทนานะครับผ่านแอปต่างๆเนี่ยไม่ว่าจะเป็น Line Facebook นะครับหรือว่าจะเป็นการคุยโทรศัพท์ทั่วๆไปเนี่ยเท่าที่ผมทดสอบนะครับก็สามารถที่จะใช้การพูดคุยสนทนาทั่วๆไปอย่างเงี้ยได้อย่างสบายไม่มีปัญหาเลยนะสามารถใช้งานได้กับทุกแอปเลยรวมไปถึงนะครับการทัชสกรีนต่างๆนะครับทำได้อย่างแม่นยำแล้วก็ค่อนข้างที่จะสมบูรณ์เลยนะครับสามารถที่จะกดหยุดเพลงเล่นเพลงเปลี่ยนเพลงนะครับเรียก Google Assistant หรือว่า Siri ต่างๆได้หมดเลยนะครับรวมถึงรับสายวางสายเนี่ยก็สามารถที่จะบังคับนะครับปรับเพิ่มเสียงลดเสียงต่างๆจากตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยได้เป็นอย่างดีเลยนั่นเองนะครับรวมไปถึงนะครับมีมาตรฐานการกันน้ำ IPX5 ด้วยนะครับเวลาที่เราออกกำลังกายอะไรเงี้ยเจอเหงื่อเจออะไรก็ไม่ต้องห่วงเรื่องของตัวน้ำเลยนะครับสามารถที่จะกันได้นะครับในระดับ IPX5 แล้วก็สามารถที่จะใช้งานได้อย่างปกติเลยนะครับและในส่วนของราคานะครับของเจ้าตัวหูฟังตัวนี้เนี่ยราคาอยู่ที่799 บาทเท่านั้นนะครับโอ้โหถือได้ว่าเป็นหูฟังที่ทำราคาออกมาได้คุ้มค่าคุ้มราคานะรวมถึงฟังก์ชันต่างๆเนี่ยเขาก็ทำออกมาให้เราใช้งานได้อย่างครบครันเลยก็ว่าได้นะใครที่สนใจนะครับเดี๋ยวผมจะทิ้งลิงก์การสั่งซื้อไว้ให้ที่ด้านล่างนี้นะและเพื่อนคนไหนนะครับที่ดูคลิปแล้วถูกใจนะครับก็อย่าลืมช่วยกันกดไลค์กดแชร์ติดตามช่อง YouTube Channel ของเราไว้ด้วยจะได้ไม่พลาดกับการรีวิวสินค้าใหม่ๆแบบนี้นะครับเราพบกันใหม่ในคลิปหน้าครับแล้ววันนี้สวัสดีครับ บ๊ายบาย